เวลาน้ำมันเบรกออกมา มันเจออากาศ เจออากาศเสร็จ มันมีน้ำนะครับ เวลาน้ำเดือดเกิดอะไรขึ้น เกิดฟองอากาศ เบรกแรงไปเรื่อยๆ จุดเดือดมันเกิดขึ้น มันก็กลายเป็นน้ำเดือดที่อยู่ในน้ำมันเบรก แล้วเกิดอะไรขึ้น เหมือนมีฟองอากาศอยู่ในระบบเบรก นั่นแหละครับ คนขี่รู้ดีว่าเวลามีฟองอากาศที่อยู่ในระบบเบรกมันเป็นยังไง มันก็ต้องไล่กันใหม่ การเลือกน้ำมันเบรกเนี่ยก็คือมันจะมี boiling point นะครับ คือจุดเดือด จะมี wet คือเปียกนะครับ แล้วก็ dry ที่เป็นแห้ง ถามว่า wet dry นี่สำคัญตรงไหน สเปคตรงนี้ dry ก่อนละกัน ที่ยังไม่ถูกเปิดขวด หรือว่าเพิ่งเปิดมาทันทีแล้ววัดทันทีเนี่ย จุดเดือดของเขาเนี่ยจะทนได้สูงกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ wet นี่ก็คือเวลาเปิดไปแล้ว เวลาเข้าไปอยู่ที่ในรถเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเวลาเปิดเข้ามาเนี่ย มีการขยับ มีการใส่นู่น มีการไล่น้ำมันเบรกมีอะไรเนี่ย มันโดนความชื้นไปแล้วครับ ความชื้นตัวนี้เขาเลยเรียกว่า wet หรือว่าเปียกนั่นเอง มันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นของตัวน้ำมันเบรก Brembo บอร์ด Evo ห้าร้อย ที่เหมาะกับบนถนนนะครับ อ่ะ อันต่อไปที่ต้องการ concern ก็คืออะไรเกี่ยวกับน้ำมันเบรกคือ compressibility compressibility เนี่ยมันก็คือว่ายิ่งยิ่งมันต่ำเนี่ยมันยิ่งดียิ่งเวลาอุณหภูมิสูงเนี่ย compress เนี่ยเออมันจะยิ่ง compress เนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยมันค่าความสัมพันธ์เนี่ยเอ่อต่ออุณหภูมิเลยอันนี้ อ่ะต่ออุณหภูมิเลยนะครับ temperature นะครับ อ่าโอเค อันต่อไปคือ viscosity นะครับ อันนี้คือค่าความหนืด เราจะรู้ว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันมีค่าความหนืดหรือไม่หนืดเวลาเราขี่ไปเนี่ยแต่แต่ละอุณหภูมิเนี่ยมันต่างกันนะครับ อันนี้รู้แน่นอน ต่อไปเนี่ยก็คือ เอ่อความรู้สึก ในการกำก้านเบรกว่ามันความรู้สึกดีไม่ดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำมัน เพราะน้ำมันมันมีผลกับเอ่อเห็นไหมครับ ค่าความหนืด เอ่อค่า compress แล้วก็อุณหภูมิ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติ feel ไม่ดี ความรู้สึกไม่ดีเวลาเรากดเนี่ยเราคุมไม่อยู่หรือว่าเราไม่คุ้นเนี่ยเราก็จะไม่ชอบ แล้วก็ consistent อันเนี้ยก็คือมันต้องเสถียรตลอด ในระยะในระยะเวลาที่เราใช้งานมันยิ่งอยู่ในสนามอยู่บนถนนเนี่ยเวลาเจอความร้อนขนาดนี้เนี่ยมันรับมือไหวไหมนะครับ แล้วอันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือ recover recover ก็คือ เวลามันถึงจุดจุดเดือดของมันแล้วเนี่ยเวลาเราไม่เบรกแล้วเนี่ยมันสามารถกลับมาใช้ มันสามารถ recover ตัวเองเนี่ยให้มาใช้ ในการเบรกประสิทธิภาพที่กลับมาเหมือนเดิมไหมไวเท่าไหร่ อ่าเหมือนกับเวลาถ้าสมมติอยู่ในสนามเวลาเราก่อนเข้าโค้งเนี่ยเรากดเบรกจึ๊กแรงๆแล้วเราเข้าไปตอนที่กดเบรกจึ๊กแรงๆเนี่ยแหละอุณหภูมิมันสูงมากเลยสูงมากปุ๊บอ่ะเราปล่อยจังหวะปล่อยนี่คือจังหวะ recovery แล้วเวลาเราเข้าโค้งเสร็จออกโค้งก่อนที่จะไปเจอโค้งอันหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าโค้งเราก็ต้องกดใหม่ไอตอนนี้แหละ recovery ช่วงนี้มันจะต้องให้ได้มากที่สุดอ่าสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องที่อันตรายที่สุดแล้วกันที่ครอบคลุมถึงทั้งหมดนี้เลย Vapor Lock Vapor Lock คืออะไร เบรกวืดครับถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนี่ครับ wet wet เกิดขึ้นได้ยังไง เวลาน้ำมันเบรกออกมามันเจออากาศเจออากาศเสร็จมันมีน้ำนะครับรู้ว่ารู้อยู่แล้วทุกคนนะรู้ว่าเวลาจุดเดือดเนี่ยเวลาน้ำเดือดเกิดอะไรขึ้นเกิดฟองอากาศ นี่แหละครับเวลาน้ำมันเบรกเนี่ยมันมีความชื้น ขี่ไปเรื่อยๆอ่ะเบรกแรงไปเรื่อยๆจุดเดือดมันเกิดขึ้น แล้วเวลาจุดเดือดเกิดขึ้น น้ำที่มีอยู่ส่วนผสมที่อยู่ในน้ำมันเบรกมันมีอยู่แล้วแล้วแต่เลยว่ามันจะนิดหรือไม่นิดแล้วแต่ว่าใช้มานานหรือยังใช้ดีไม่ดีไล่น้ำมันเบรกดีไม่ดีมีอากาศรั่วไหมถ้าพวกนี้เวลามันเข้ามาเยอะปุ๊บเนี่ย มันก็กลายเป็นน้ำเดือดที่อยู่ในน้ำมันเบรกแล้วเกิดอะไรขึ้น เหมือนมีฟองอากาศอยู่ในระบบเบรก นั่นแหละครับคนขี่รู้ดีว่าเวลามีฟองอากาศที่อยู่ในระบบเบรกมันเป็นยังไงมันก็ต้องไล่กันใหม่ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูได้ยังไงว่า เอ่อ เมื่อไหร่ควรเปลี่ยนน้ำมันเบรกหรือว่าไม่ควรมันจะมีที่วัดความชื้นมันเป็นคล้ายปากกาแท่งเนี่ยสีดำหรือสีอะไรก็แล้วแต่ จิ้มลงไปปุ๊บมันจะบอกเลยว่าสีเขียวอ่ะแปลว่ามันไม่ชื้นนะอยู่ที่โอเค มันจะมีสีเหลือง เขียนว่าควรจะเปลี่ยนได้แล้วสีแดงนี่คือต้องรีบเปลี่ยนเลยเพราะว่าไม่ไม่ควรจะใช้แล้วเพราะมันอันตรายมากยังไงทุกครั้งที่ได้มีโอกาสเปิดกระปุกน้ำมันเบรกหรือมีเวลาก็ลองเอาเครื่องมือชนิดนี้ถูกๆใน Lazada Shopee มัน อันละไม่กี่บาทนะไม่กี่สิบบาทเช็คได้หรือว่าให้ตามร้านมอเตอร์ไซค์เช็ค